ค่ะหลุมสิวนะคะก็เกิดได้จาก2สาเหตุนะคะ หลักๆเลยก็คือเกิดจากตัวสิวเองเลยนะคะ โดยสิวชนิดที่ทำให้เกิดหลุมสิวได้บ่อยเนี่ยก็คือสิวอักเสบนะคะ หรือว่าพวกฝีหนองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังอาจจะเกิดจากการที่เราไปบีบแคะแกะเกาสิวที่ผิดวิธีนะคะ หรือว่าการกดสิวที่ผิดวิธีค่ะ พวกนี้นะคะก็อาจจะทำให้สิวเดิมเนี่ยที่ไม่อักเสบกลายเป็นสิวที่อักเสบ หรือว่าสิวที่มีการอักเสบอยู่แล้วเนี่ยอักเสบมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเพิ่มการเป็นหลุมสิวมากขึ้นไปอีกค่ะ หลักๆก็จะมี 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเนี่ยเราเรียกว่า Ice Pick Scar นะคะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกรวยสามเหลี่ยมหัวกลับนะคะ ข้างบนมีปากกว้าง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยลงลึกนะคะ แล้วก็ปากแคบค่ะ ส่วนชนิดที่2นะคะก็คือ Box Car Scar นะคะ ก็คือลักษณะก็จะเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ลงไปข้างล่างที่มีขอบค่อนข้างชัดเจนขอบคมค่ะ ส่วนอันที่3นะคะก็คือ rolling scar นะคะ ก็ลักษณะก็จะเป็นแอ่งลงไปข้างล่าง แล้วก็มีผังผืดดึงรั้งอยู่ข้างใต้ค่ะ การใช้ยาทาหรือว่าการรับประทานยาอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้หลุมสิวหายไปได้นะคะจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาร่วมนะคะ เช่นการทำเลเซอร์นะคะ โดยวิธีการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดเลยก็คือการกระตุ้นนะคะให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนของตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อทำให้หลุมสิวนั้นตื้นขึ้นค่ะ ปัจจุบันเราก็จะใช้กันหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์ปรับสภาพผิวนะคะ ก็จะเป็นการกรอผิวเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคะทำให้หลุมสิวเนี่ยมีการตื้นขึ้นมาได้นะคะ หลักของการรักษาหลุมสิวก็คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะคะประมาณ 3-6 เดือนนะคะ กว่าร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ เป็นจำนวนหลายครั้งนะคะ แล้วก็ผลการรักษาเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ โดยผลของการรักษานะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ ผู้ที่มีหลุมสิวน้อยเนี่ยก็ย่อมจะได้รับผลการรักษาที่เร็วกว่านะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่มีหลุมสิวชนิดที่เป็น box scar นะคะ ก็จะตอบสนองต่อการรักษาเนี่ยดีกว่าหลุมสิวชนิดที่เป็น rolling scar นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือการดูแลแผลภายหลังการทำเลเซอร์ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้ผลการรักษาดีนะคะ แล้วก็ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาได้ค่ะ